สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูทิพย์จะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปทำนะใบงานใน Liveworksheet นะคะ นะวิธีการทำจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอันดับแรกนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปที่ Google Chrome เนาะไปที่ Chrome นะคะแล้วพิมพ์ว่า Liveworksheet นะคะ L I เป็นนะ L I V V E นะ W O R K นะ S H E E T นะคะ Liveworksheet นะคะคลิกเข้าไปนะก็จะมาตรงหน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ โอเค นะพอเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็ นะใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็สามารถนะลงชื่อเข้าใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะให้ไปที่ลงทะเบียนเนาะนะลงทะเบียนแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขา แนะนำมานะคะอันนี้ ครูทิพย์ก็จะ ลงชื่อเข้าใช้เลยเพราะว่าครูทิพย์ลงทะเบียนไว้แล้วโอเค นะคะพอมาถึงหน้านี้ค่ะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันมี นะหลายตัวเลือกให้เลือกมากเลยนะแต่เนี้ยเราจะเข้ามาทำใบงานแบบโต้ตอบเนาะซึ่งวันนี้ ครูทิพย์จะสอนเกี่ยวกับวิธีการนะลากคำตอบมาเติมในช่องว่างนะคะวิธีการทำแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะอ่ะคลิกมาที่ใบงานแบบโต้ตอบนะแล้วกดเริ่มนะคะพอมาหน้านี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย นะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า นะคะขั้นตอนที่1เนี่ยเขาก็จะอธิบายว่าให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปภาพ เนาะ ให้เราอัปโหลดรูปภาพนะคะอัปโหลดรูปภาพ นะอัปโหลดรูปภาพหรือนะ PDF นะรูปภาพก็คือเป็นไฟล์นะ JPEG นะหรือนามสกุล PNG นะหรือเป็นไฟล์ PDF ก็ได้นะวันนี้นะเราจะ ดิฟจะไปอัปโหลดเป็นไฟล์PDF นะคะ ทำไปละก็หางานของเราเนาะอ่ะนี่เจอละ นะอัปโหลดเข้ามานะพออัปโหลดเสร็จแล้วนะคะพอเราเลือกไฟล์เสร็จแล้วเราก็ นะ อัปโหลดนะอัปโหลดใบงานขึ้นมา โอเคค่ะพออัปโหลดใบงานขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ
การ์ตูนหนูยิ้มหนูแย้ไปพักที่โรงแรม
ขึ้นมาหน้านี้ค่ะ นะขึ้นมาหน้านี้ นะ ขึ้นมาหน้านี้นะคะอ่ะพอขึ้นมาหน้านี้แล้วเราทำยังไงเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันมีเนี่ยตรงเนี้ยนะที่เราจะสามารถทำงานได้เนาะเราก็นะสังเกตเห็นเมาส์ไหมคะเมาส์จะเป็นลักษณะในรูปของกากบาทนะก็คือให้เราทำกรอบได้เลยนะเพื่อที่จะใส่ชื่อให้กับเด็กๆนะทำกรอบ ใส่ชื่อชั้นเลขที่ นะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะขยับนะคะหรือว่า ย้ายกล่องข้อความตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็นะ คลิกที่กล่องโดยให้ขึ้นลูกศรสองทางแบบนี้นะคะ ให้ขึ้นลูกศรสองหัวแบบนี้นะแล้วก็ คลิกเลื่อนหรือลากขึ้นได้เลยเวลาลากนะคะก็ต้องให้ขึ้นลูกศรสี่ทางนะคะแล้วก็ลากขึ้นได้เลย นะคะโอเคค่ะ อันนี้ครูทิพย์ก็ใช้วิธีการ Copy เนาะ โอเคตรงนี้ช่องใส่ชื่อก็คือให้เด็กสามารถเติมเองได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ข้อความนี้ในการลากเติมนะวิธีการลากเติมนะก็จะใช้ drag and drop นะคะ นะคำตอบนะคะเราจะใช้ drag นะคะลากนะคะตรงที่เราจะลากก็คือเราจะใช้คำว่า drag นะคะ D R A G นะคะแล้วโคลอนนะคะแล้วก็ใส่นะเลข1ลงไปนะก็คือ เป็นคำตอบที่1นะคะ อันนี้ใช้วิธีการ copy เนาะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนหมด นะจนหมด โอเค อ่ะนะทำไปจนครบนะคะ ตรงนี้แล้วเนาะเราก็จะไปทำ นะ ตรงที่เราจะลากไปเติมเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะตัวอย่างนะตรงที่เราจะลากไปเติมนะ ว่าเราจะลากไปเติมตรงไหนบ้างเนาะ อ่ะมาดูอันแรกนะเราก็ตีกล่องข้อความเหมือนเดิมค่ะ นะคะเปลี่ยนจาก drag เป็น drop นะคะ D R O P นะคะแล้วเครื่องหมายโคลอน อ่ะ ดูซิว่าตรงนี้มันเป็นอะไรเราก็ดูนะคะอ่ะตรงนี้เป็นเส้นกลางใบนะเราก็ใส่นะ มันเป็น blank 4ใช่ไหมเราก็ใส่ drop 4เนาะ นะคะ แล้วก็ใช้วิธีการ copy เอาเนาะ นะคะ หูใบนะคะหูใบ5โอเค นะ4กับ5เนาะ นะจัดนิดนึง เราทำครบจนหมดนะทุกอันแล้วนะคะ เราก็ไปนะ ตรงนี้ค่ะ ตรงดูค่ะ เราก็ไปตรงดูนะคะไปตรงดูก่อนไปตรงแว่นขยายค่ะเรามาดูกันว่าตรงเนี้ยนะมันสามารถเรายังไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมันยังมีตรงชื่อ เราก็ใส่ครบแล้วนะคะเราใส่ครบแล้วเนาะ เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ เรามาขยายนะคะมาคลิกดูว่าเรายัง ไม่ได้เติมตรงไหนไหมเรามาลองเล่นกันก่อนชื่อถ้ามันดูที่มันตัวเล็กไปใช่ไหมคะเราก็สามารถนะคลิกขวา นะคะแล้วเปลี่ยนฟอนต์นะเปลี่ยนฟอนต์หรือว่า เปลี่ยนฟอนต์นะคะเราก็เปลี่ยนฟอนต์เนาะ ก็หลักๆแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนขนาดฟอนต์ก็ได้นะคะเป็น24อย่างเงี้ย นะคะ โอเคเสร็จแล้วก็สีนะคะสีของฟอนต์เราสีอะไรสีแดง background มีไหมอาจจะใช้เป็นสีเขียว นะคะขอบเส้นนะคะเป็นสีแดง นะอาจจะเพิ่มขนาดขอบเส้นหน่อย เพิ่มขนาดขอบเส้นเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้า ตัวหนังสือมันเล็กเราก็ เปลี่ยนไซส์เนาะ ขอบเส้น นะ โอเค background อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไป เดี๋ยว save ก่อน พอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็กด save ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ นะฮะแล้วเรามาลองลากดูกันค่ะ ว่ามันจะไปตามที่เราลากไหม อันนี้อะไรเอ่ยเส้นกลางใบนะคะ เราก็ลากมาโอ๊ยมาด้วยอ่ะ นะคะ โอเคต่อไป หูใบ นะหูใบอยู่ไหนเอ่ยเราก็ลองเล่นก่อน ก้านใบ นะคะก้านใบ อย่างนี้นะคะก็ลองเล่นดูนะถ้ามันได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็กดนี่ค่ะติ๊กเครื่องหมาย ถูกเลยนะคะนะพอเพื่อนๆทำเสร็จแล้วมันจะเจอหน้านี้นะคะเราจะเจอหน้านี้นะคะหน้านี้ก็คือให้เราใส่นะคะหัวข้อนะคะ หัวข้อ แล้วก็ภาษาที่เราใช้นะคะเขาก็จะมีภาษาไทยให้เราอยู่ เราก็เลื่อนมาภาษาไทยนะคะ วิชาอะไรนะคะก็ Science นะคะ ระดับชั้นไหนนะคะก็ใส่ไปเกรดนะคะ นะป.1 เนาะ หัวข้อย่อยค่ะเรื่องอะไรคะ ใบของพืชนะคะใบของพืช นะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเสร็จแล้วนะอายุประมาณเท่าไหร่นะช่วงอายุที่เด็ก สามารถเข้ามาทำได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อธิบายนะเล็กน้อยนะ เสร็จแล้วก็กดนะเย็ดเลยนะคุณจะแชร์ไหมนะ กด save ค่ะ พอกด save นะคะแล้วเราก็ลองไปที่Open Worksheet ดูซินะคะคลิกเข้ามาค่ะ นี่มันก็จะขึ้นใบงานให้เราเลยนะคะอันนี้ไม่ได้เซฟเป็นสีเห็นไหมคะ นะไม่ได้เซฟเป็นสีเราก็สามารถแก้ได้ตรงนี้นะคะตรง edit เนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแชร์ให้กับนักเรียนของเราแล้วนะคะทีนี้วิธีการแชร์นะคะวิธีการแชร์ใบงานของเรา นะเดี๋ยวไปดูกันใน EP ต่อไปนะคะวันนี้คุณทิพย์ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ